รู้ก่อนเกิดเหตุ ยับยั้งก่อนเสียหาย ลดอุปสรรค เพิ่มความโปร่งใสการบริการภาครัฐ มาตรการแก้ไขปัญหาการทุจริตในภาครัฐ คือการป้องกัน การตรวจจับ และบทลงโทษ โดยในทางปฏิบัติ การตรวจจับนั้นทำได้ยาก และมีความซับซ้อนจากการหลบซ่อนข้อมูลของผู้กระทำผิด และรูปแบบการกระทำผิดมักเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่หลากหลาย ส่วนบทลงโทษนั้นเกิดขึ้นภายหลังความเสียหายปรากฏแล้ว และส่วนใหญ่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นวิธีที่ควรนำมาปฏิบัติ โดยอาศัยการประเมินความเสี่ยงการทุจริต ซึ่งเป็นมาตรการแก้ไขปัญหาเชิงรุกที่มีประสิทธิภาพ แล้วความเสี่ยงคืออะไร บ่อยครั้งที่ผู้ปฏิบัติมักสับสนในการวิเคราะห์ โดยนำปัญหามาระบุว่าเป็นความเสี่ยง ซึ่งทำให้ไม่สามารถป้องกันความเสี่ยงที่แท้จริงได้ ความเสี่ยงคือเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนที่อาจเป็นสาเหตุให้การดำเนินงานไม่บรรลุเป้าหมาย เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ต้องวิเคราะห์ว่าเกิดเมื่อใดจะเป็นอย่างไร แล้วต้องทำอย่างไร ส่วนปัญหาคือเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงาน เช่น ปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องเทคโนโลยี หากนำปัญหามาปนกับความเสี่ยง จะทำให้เกิดการป้องกันความเสี่ยงที่ไม่ถูกจุด ดังนั้น หากมีปัญหาก็ต้องแก้ไขที่สาเหตุของปัญหา ส่วนความเสี่ยงก็ต้องแก้ไขด้วยการวางมาตรการป้องกัน ไม่ให้เกิดการทุจริต หรือทุจริตได้ยาก สรุปคือ เราประเมินความเสี่ยงการทุจริต ก็เพื่อกำหนดมาตรการป้องกัน ปิดกั้น และควบคุมการทุจริต โดยวิธีการที่เหมาะสม มีประสิทธิผล สามารถบังคับใช้ได้อย่างแท้จริง สำนักงานปปท.ได้แยกประเภทของความเสี่ยงตามบริบทของงานราชการออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ความเสี่ยงการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาอนุมัติ อนุญาต ความเสี่ยงประเภทนี้เป็นการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับประชาชน ตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช 2558 ซึ่งความเสี่ยงนี้เป็นสิ่งที่อาจคาดการไว้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจใช้เป็นช่องทางในการเรียกรับผลประโยชน์ต่างๆ ที่แลกมากับการดำเนินการที่ประชาชนร้องขอ 2. ความเสี่ยงการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจและตำแหน่งหน้าที่ ความเสี่ยงประเภทนี้เกี่ยวข้องกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถใช้อำนาจหรือหน้าที่ที่ตนมีทำให้ได้มาซึ่งเงินหรือผลประโยชน์ หรือกรณีที่ขาดความรู้ประสบการณ์ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ จนตกเป็นเหตุให้ถูกการกล่าวหาว่าทุจริต 3. ความเสี่ยงการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณ และการบริหารทรัพยากรภาครัฐ ความเสี่ยงประเภทนี้เป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณ เช่น การจัดซื้อ จัดจ้าง การใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการนำทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว เมื่อคัดแยกประเภทของความเสี่ยงตามบริบทของงานได้แล้ว จึงเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินความเสี่ยง ซึ่งเป็นการค้นหาช่องทางที่อาจทำให้เกิดการทุจริตได้ในอนาคต และนำไปสู่การออกแบบมาตรการป้องกันความเสี่ยงการทุจริตที่เหมาะสม การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วน การวางระบบการประเมินความเสี่ยงการทุจริต และมาตรการป้องกันความเสี่ยงการทุจริต จะเป็นการส่งเสริมการบริหารงานตามกรอบธรรมาภิบาล และขับเคลื่อนการยกระดับคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต ให้เป็นไปตามเป้าหมายแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติต่อไป สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สำนักงานปปท องค์กรที่เป็นเลิศในการขับเคลื่อน และบูรณาการต่อต้านการทุจริตในภาครัฐ เพื่อยกระดับคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต